นั่งมองเหลียวไปถึงฟ้า เห็นก้อนเมฆาไหลเลื่อนอยู่ลุด ลุด ลึน พี่น้องเอ๋ย ธรรมศาสตร์ สวยงาม งามแต่แต่งามแท้แท้ ใจฟูลอง แม่นล่องลอยเด้ละนอ น้อมละน้อม เฮ้เฮ้ยพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาธรรมศาสตร์ เอาความงดงามเอาความบริสุทธิ์ มาฝากมาต้อนพี่น้องแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่และกับบ้านสวนสอนสมนึกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่น้องแฟนๆมาชมนะครับ บริเวณโคกหนองนา โดยเฉพาะมื้อนี้ชมไม้ประดับงามๆโดยเฉพาะไม้ดอก คักแท้ๆพี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศที่อยากให้พี่น้องได้เห็นความงดงามของธรรมชาติ วาดใดวาดหนึ่งคือฝนคือฟ้าสิตก ลางเทื่อกะแดดจางปางแจ้งวะแจ้งวะลางเทื่อกะมืดกะครึ้มอย่างที่พี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้พี่น้องเอ้ย นะครับ บริเวณโคกหนองนาพอเพียงแห่งนี้พี่น้อง เมื่อนี้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ออกดอกออกผล โดยเฉพาะนะครับ เจ้า ดอกบัวสวรรค์ หรือว่ากัตตาเวีย นำมาจากสวน กกสำโฮงบ่อนไซหรือบ้านสวนบอนไซนะกกสำโฮงนะครับ อืม กำลังแตก กิ่งก้านสาขากำลังออกใบไม้งามๆพี่น้อง นี่คือสิ่งสำคัญ เบิ่งแล้วก็มีความสุขนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เห็นดอกเห็นใบอ่อนก็งามว่าซั่น <laughs> นะครับ มาทางพี่ ก็มาเห็น นะครับ ดอกของ ตะแบกน้ำ ดอกของตะแบกน้ำหรือว่าอินทนิลน้ำ เพิ่นกำลังงดงามพี่น้องนี่ก็ดี ดอก ออกมาหลายสัปดาห์แล้วครับกำลังร่วงกำลังโรย จากดอกสีชมพูกลายเป็นสีขาวๆม่วงๆแล้วก็จะค่อยๆขาวๆนะครับ ร่วงโรยไปตามสิ่งที่สำคัญ งามแต่ว่างามแต่ว่าพี่น้องเอ้ยนี่เจ้าเหลืองปิยธรนะครับนี่ปลูกน้ำท่วมวังหนึ่ง <laughs> ชงโคนะครับชงโคฮ่องกงหรือชงโคฮอลแลนด์อันนี้ก็เพิ่งปลูกนะครับนี่พี่น้องครับ บรรยากาศ เจ้าดอกจานหรือว่าต้นจานหรือว่าต้นอ่าเขาเจ้าเอิ้นก็ทองหลางบ่เออบ่แม่นทองหลาง <laughs> ทองกวาวนะครับนี่อันนี้เพิ่นบอกว่าน่าสิเป็นสีม่วงเออสีอันเหลืองพี่น้องเอ้ยนี่น่าจะเป็นสีเหลืองว่าซั่นก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นสีเหลืองตามที่เพิ่นได้เว้าไว้อยู่บ่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันสิเป็นเฉพาะสีสีส้มสีส้มสีแดงไปอย่างสั้นนะครับโอ้ยนะครับบานไม่รู้โรย <laughs> เงื่อนซ่านบ้านซ่องหลายผู้หลายคนก็น่าสิมีอยู่ในพี่น้องนี่เนี่ยเจ้าบานไม่รู้โรยนะครับเนี่ยอันนี้แหละบานไม่รู้โรยแต่กี้แต่เก่าเก็บบูชาตลอดพี่น้องอืมเพิ่นออกดอกแล้วก็บานอยู่นี่ล่ะอืมบ่มีโรย <laughs> บ่มีร่วงบ่มีหล่นคันบ่เด็ดไปนะพี่น้องนี่อืมเอามาปลูกไว้เป็นแม่พันธุ์พี่น้องนี่ดอกไม้อันนี้ก็รวงผึ้งนะครับอันนี้เด้มันยังคือม่วงงามแท้เพราะว่าเออ <laughs> แม่นยังอีตาหนุ่มสากรเพราะว่า <laughs> อันนี้เป็นม่วงมงคลพี่น้องชื่อเพิ่นกระสมอยู่แล้วพี่น้องสีม่วงดอกโอ้ยเออลางผู้ลางคนว่าห้วยมันบ่แม่นหมากเบนอ้าบ่นี่ว่าซั่นเพราะว่าบ้านเฮาแต่กี้แต่เก่าตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับอืมตามคันแทนาหรือโคกริมนาก็สิมีต้นบักเบนอ้าไปเลี้ยงงัวไปเลี้ยงควายแต่กี้แต่เก่ามันสุกมานี่เก็บกินเด้ครับหมากมันปากแหล่สิซบแหล่หมดแหละกินหมากเบนอ้าอันนี้ต้นคล้ายๆกันพี่น้องแต่ว่าใบใบเพิ่นนั่นน้อยกว่าใบคล้ายกันเป๊ะแต่ว่าอันนี้ใบน้อยกว่า เป็นออกดอกประจำได้พี่น้องนี่ ล่วงโรยไปแล้วอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ผัดออกมาใหม่พี่น้องนี่นี่ นี่คือความสุขสดชื่น ในดอกไม้นานาพันธุ์ที่โคกแห่งนาอาโคกหนองนาแห่งนี้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ถามผู้ข้าเจ้า นำมาขาย <laughs> บอกว่า ม่วงมงคลว่าซั่นป้าพี่น้องเลยก็เลยอีตาหนุ่มสกรอดบ่ได้ก็เลย ซื้อมานะครับประดับ อืมเอาไว้เพิ่นจักหน่อยก็สิหาหม่องลงปลูกลงดินหาหม่องเหมาะสมนะครับช่วงนี้โชว์อยู่ในกระถางซะก่อนพี่น้อง นี่คือม่วงมงคลพี่น้องเอ้ยนะครับ อืม ให้พี่น้องได้เบิ่งนำเดียว เจ้าม่วงมงคล อันนี้ม่วงสาลีนะครับม่วงสาลีแต่ว่าเพิ่งออกดอกผ่านพ้นไป นะครับ เพิ่งออกดอกผ่านพ้นไปล่วงไปแล้ว อันนี้มันแม่นหยังเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นเกิดขึ้นเองพี่น้องนี่ มันคล้ายๆกับอีหยังนี่ล่ะคล้ายๆกับพิโทเนียกับบ่แม่นเนี่ย ดอกเพิ่นก็เป็นคือดอกจำปาสีม่วง นะครับน้อยๆนี่นะครับนี่ อีตาหนุ่มสะกอนเห็น โยนำดอกน้ำดินนี่แหละขุดมาปลูกไว้หมู่นี้กันนะว่าซั่นพี่น้องนี่ อืม แต่อันนี้เป็นยี่เข่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ คุณยี่เข่งคุณยี่เข่ง อันนี้เป็น เพลมหน้าด่างนะครับ เคยอยู่ในกระถางบอนไซ นำมาลงดินไว้หม่องนี้นะครับ เป็นการจัดสวนประดับ ไปเล็กๆน้อยๆไปในตัวนะครับ <laughs> เจ้าทรงโคก็มี แล้วก็มี บอนอโลคาเซียนะครับ สมัยที่เพิ่นฮิตๆเอามา ปลูกผสมประสานก็อยู่แถวนี้แหละครับนี่ แล้วก็เจ้านมสวรรค์ นะครับ แต่ที่ทำให้ระทึกตาระทึกใจ นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ไม่ได้สังเกต เมื่อนี้มาสังเกต นะครับ สังเกตตัวไหน สังเกตคุณ พญากาหลง ต้นส้มเสี้ยวหรือว่าต้นทรงโคแต่ว่านี่ข้าเจ้าให้ชื่อว่าเป็นพญากาหลงเป็นต้นกาหลง แต่เป็นพญานะครับ ที่เป็นพญาก็เพราะอะไรพี่น้องเพิ่นออกดอกมานี่สิเป็นสองสี สองสีสามสี หรือว่าสิเป็นดอกไม้เปลี่ยนสีได้ นะครับ จากดอกที่ขาวกลายเป็นเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีชมพูกลายเป็นสีส้มสีแดงไป นี่แหละครับนี่พอแล้วพี่น้องนี่ นี่คือพญากาหลงพี่น้องเอ้ยนี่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 โอ้ย มาเบิ่งมื้อเช้านี่เพิ่งมาเห็นก็เลยถือโอกาสนี้มาถ่ายทำคลิปนี้นะครับรวบรวม ไม้ดอกไม้ประดับมาให้พี่น้องได้ชมกัน เนี่ย พญากาหลง จะเป็นดอกแบบนี้นะครับ เพิ่นสิบ่เป็นดอกบานๆเด้ ลักษณะเป็นคล้ายๆกับ อ่าระฆังระฆังคว่ำ สิบ่บาดแว่ออกภาษาบ้านเฮา นะครับ เดี๋ยวประมาณตอนค่ำๆหรือว่า ได้มือหนึ่งหรือสองมือไปเพิ่นก็สิเปลี่ยนสีเป็นสี นะครับ อาจจะเป็นสีม่วง สีแดงไปอย่างนั้นนะครับ นี่คือ ต้นไม้ดอกไม้เปลี่ยนสี ปกติกาหลงก็จะเป็นสีขาวอย่างเดียวนะครับแต่นี่เพิ่นเป็นพญา พญากาหลง นะครับ เอิ้นเพิ่นว่าเป็นพญากาหลง ดอกไม้ เปลี่ยนสีได้ว่าซั่นนะครับ เพิ่งนำมาปลูกได้น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่ จากกระถางเล็กขึ้นกระถางใหญ่ว่าจะลงดินก็ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระถางใหญ่ๆมาเห็น ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับโอ้สังเกตว่าเขาออกดอกแล้วนี่นะครับนี่ สิมีโชคสิมีลาภสละมังพี่น้องบาทนี่ <laughs> นี่แหละครับพญากาหลง ใบน้อยๆนะครับใบก็บ่ได้ใหญ่นะครับ ต้นเพิ่นก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องนี่น้อยๆนี่ขนาดนิ้วโป้มือ ขนาดนิ้วโป้มือ ขนาดนิ้วกลางนะครับ ก็มีลำขึ้นปลูกในกระถาง เพิ่นอยู่คู่กันกับไอ้หางนกยูง หางนกยูงแคระด่างนะครับเนี่ยนำมาปลูกลงในดินในตรงนี้ พร้อมกับ เจ้าอหย่างก็ ใบลักษณะเหมือนกับเมเบิล ใบเมเบิลแดง โอ้ยลืมชื่อละบาดนี่ <laughs> อันนี้ก็ต้นสูงประมาณศอกนึงเดี๋ยวนี้สูงเอาลงดินแล้วสูงใหญ่เติบพี่น้องนี่ สีแดงแจ๊ดงาม นะครับ อันนี้ก็เป็นชวนชมใบด่าง กำลังออกดอกเด้อพี่น้องนี่ แต่ อัศจรรย์ เจ้าของอัศจรรย์ตาเจ้าของแล้วก็ ยังบ่เคยมีต้นไม้ต้นนี้นะครับเพิ่งได้นำมาปลูกแล้วก็ออกดอกให้เห็นแบบนี้ก็โอ้ยนะครับถือว่าเป็น มงคลอย่างสูงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ขอให้มีโชคขอให้มีลาภในท้อน ท่านพญากาหลงนะครับเนี่ย ดอกเพิ่นเป็นจังซี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย โอ้ ที่แรกอาจเป็นสีขาวๆนะครับ พอสายๆมาเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองอ่อนๆเลยได้นี่พี่น้องนี่ เป็นสีเหลืองอ่อนๆอืม นี่กิ่งยอดอื่นนี่ก็กำลังจะออกเหมือนกันนะครับนี่ นี่กำลังจะออกดอกเหมือนกัน แต่ละกิ่งแต่ละยอดนะครับ อืมผสมประสานด้วย เจ้านี่ก็ถือว่าเป็นพระเอกของสวนเหมือนกันนะครับนี่ ดอกหอนไก่ต้นหอนไก่นะครับ สี แดงกำมะหยี่สวยสวยพี่น้องนี่ โอ้ เจ้าดอกหอนไก่ เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ดอกไม้นานาพันธุ์เจ้ายี่เข่ง ยี่เข่งใบดำ แต่ออกดอกเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ดอกบัวสวรรค์อีกอันหนึ่งนะครับ กำลังสวย เป็นบรรยากาศพิเศษสำหรับคลิปนี้นะครับ มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกัน เนี่ย เจ้าหอนไก่ เต็มไปหมดนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นดอกทรงแปลกนะครับนี่ ว้าเป็นหอนพญานาคสละมั้งนี่พี่น้องหอนไก่อันนี้ หรือคือหอนไก่บ่พี่น้องเนี่ย โอ้นี่เนี่ย ให้พี่น้องได้เห็นชัดๆ ดอกหอนไก่ อืมพี่น้องเอ้ยนี่ หอนไก่ดอกหอนไก่ แล้วก็มาสะดุดตาอีกอันหนึ่งก็คือเจ้า สร้อยสุวรรณนะครับ สร้อยสุวรรณ หรือว่าโซ่ทอง แต่ว่าเพราะที่สุดนะครับ น่าจะเป็นชื่อ สร้อยสุวรรณ ออกดอกเป็นย้อยไหลย่าลงมานะครับถ้าเป็นเพิ่นต้นใหญ่ต้นสูงต่อไปนี่โอ้ยดอกนี่ สีเหลืองนะครับพี่น้องเป็น ย้อยระยะลงมาแบบนี้นี่คือเจ้าสร้อยสุวรรณ หรือว่าโซ่ทองคำเขาเจ้าว่าซั่น มีอยู่คู่นึงพี่น้องนำมาปลูก จากถุงพลาสติกนำมาลง อ่าเป็นกระถางใหญ่ขึ้นแหน่จังหน่อย รอให้เพิ่นสีใหญ่ๆจังสิเอาลงดินคือกันนะครับพี่น้องนี่ เลี้ยงไว้ เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ที่โคกหนองนาพอเพียงแห่งนี้พี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ผัด หมักเมากำลังใหญ่พี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะครับ อันนี้นะครับ เป็นพญา กาหลงแดงอันนี้ <laughs> ต้นกาหลงดอกจะเป็นสีแดงพี่น้องท่านผู้ชมนี่ ก็พยายามที่จะบำรุงเพิ่นให้เพิ่นออกดอก คือกันกับพญากาหลงอยู่นะครับพี่น้องนี่ โอ้อันนี้เขาเจ้าว่าเป็นดอกสีแดง ยังบ่ทันได้เห็นของจริงพี่น้องนี่ อันนี้ ราคาอยากสูงเติบอยู่พี่น้องนี่ <laughs> กั้นใจซื้อมา สูงส่ำใดโอ้ยก็บ่ได้แม่นนั่นดอกก็ สองสามร้อยนี่แหละพี่น้อง <laughs> บ่ได้ฮอดพันดอกนอกจากต้นใหญ่ อันนี้ก็มาลงกระถางพร้อมกันกับพญากาหลงนะครับเนี่ยลงกระถาง รอวันรอคืนเพิ่นจะออกดอกสีแดงให้ดูไหมนี่ จะเป็นพญากาหลงสีแดงจริงไหมนี่นะครับก็ต้องรอดูอีก ท่านผู้ชม บรรยากาศของยี่เข่ง นะครับ ในขณะนี้ ฉัตรพระอินทร์ <laughs> เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวครึ้มนะครับพี่น้องท่านผู้ชมในขณะนี้ ช่วงเวลาประมาณ นะครับเก้าโมงถึงสิบโมงกว่าๆเนี่ย ที่โคกหนองนานะครับวันนี้ มาถ่ายทอด บรรยากาศนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ อันนี้คุณนมสวรรค์นะครับเนี่ย นมสวรรค์หรือว่าพนมสวรรค์ <laughs> ข้าเจ้าว่าจังสั้นพี่น้องนี่ มีดอกสีแดงแดง แดงแดงส้มๆนะครับ อันนี้เจ้ายี่เข่งก็เริ่มทยอยออกดอกอีกแล้วนี่ ยี่เข่งดอกแดงท่านผู้ชมนี่ คุณยี่เข่งดอกแดง นะครับกำลังตูมกำลังออก อันนี้ยี่เข่ง ใบดำแต่ว่าออกดอกจะเป็นสีขาว ออกดอกจะเป็นสีขาวผสมชมพูนิดๆนะครับท่านผู้ชมนี่ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งประเภทไม้ ดอกเนี่ยนะครับนี่ คุณยี่เข่ง ยี่เข่งยี่เข่ง ใบดำๆแต่ว่าออกดอกสีขาวผสมชมพูนิดๆนะครับเนี่ย ยังไม่ออกดอกเต็มที่นะครับเนี่ย ส่วนเจ้านี้นะครับ หางนกยูง นกยูงทองสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมนี่ หางนกยูงฝรั่ง หางนกยูงฝรั่งหางนกยูงไทยก็ว่ากันไปกำลังออกฝัก สีเหลืองทอง นะครับ ส่วนนี้เป็นสี ออก ออกโทน สีบานเย็น ออกโทนสีม่วงม่วงออกโทนสีชมพูชมพูนะครับนี่ ก็สวยอีกแบบหนึ่ง ต้นหางนกยูงท่านผู้ชม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุข ในการทัศนา ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่างที่เคยกราบเรียน ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่กดติดตามแต่ขอให้กดดูก็พอใจแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้จากลากันเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากสวัสดีครับ